ไม่รู้ว่ามีคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ พอ WARZONE มันอัปเดตซีซั่นใหม่มาเรื่อยๆเนี่ย ทุกซีซั่นที่มันอัปเดตมา หนึ่ง สอง สาม สี่ frame rate จะลดลงทุกซีซั่นเลยฮะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ถ้ามีท่านผู้ชมคนไหนเจอปัญหาเหมือนผม ลองดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม เผื่อมันจะช่วยท่านผู้ชมได้ครับ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThisNewz
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะมีคนที่เจอปัญหาเหมือนผมนะ อ่า เกมมันอัปเดตซีซั่นใหม่มาเรื่อยๆเนี่ย เหมือนมันกินสเปคขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ ซีซั่นแรก frame rate ของผมจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงร้อยสิบ กว่า แล้วพอมาซีซั่นสองมันจะลดลงมาเหลือประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ฮะ พอมาซีซั่นสามเหลืออยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครับผม แล้วพอมาซีซั่นสี่เนี่ย มันลดลงมาถึงแบบขั้นที่ว่าแบบมันเล่นแล้วมันกระตุกเลยอะเวลาไปโดดอ่าโดดร่มอะนะ มันลงไปถึงเหลือแค่ สี่สิบ กว่าฮะ สี่สิบ กว่าถึง หกสิบเงี้ย แต่ก็เป็นเพราะว่าผมลืมอัปเดตการ์ดจอด้วยแหละ ผมก็เลยไปอัปเดตการ์ดจอก่อน อ่า ผมใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะผม อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ผมก็เลยไปอัปเดตการ์ดจอก่อน แล้วปรากฏว่าโอเค เป็นเพราะผมไม่ได้อัปเดตการ์ดจอเอง มันก็เลยช่วยให้เพิ่มขึ้นมาอีกฮะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้เพิ่มขึ้นมาขนาดนั้นนะท่านผู้ชม ผมก็เลยไปลองเข้าไป setting ฮะ setting แล้วก็ปรับมั่วใหม่หมดเลย ลองหมดทุกอย่างเลยครับผม แล้วผมก็ไปเจออยู่ setting หนึ่ง มันช่วยเพิ่ม frame rate ให้เราได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น setting แบบเดิมๆเลยที่ผมเคยสอนตั้งค่าไป โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมผมก็ขอฝากร้านเติมเกมดีๆสักร้านหนึ่งนะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านที่ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่น่าเชื่อถือได้ ผมแนะนำนี่เลยครับผม เติม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ให้บริการเติมเกมออนไลน์นะผมไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Overwatch Call of Duty และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะ ขั้นตอนในการเติมเกมนะผม อย่างเช่นถ้าเราต้องการเติม WARZONE สอง ให้เราไปที่เว็บ Battle dot net พอเราเข้ามาเว็บ Battle dot net แล้วให้เราไปที่ Call of Duty เลือก WARZONE สอง กดเลื่อนลงมาด้านล่าง มองหา ซี พี Point ให้เรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเลือกสินค้าที่เราต้องการ อย่างเช่น สองร้อย ซี พี แล้วกดซื้อทันที เลือกวิธีการชำระเงินเป็น Razer Gold นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อไปยัง Razer ฮะ จากนั้นให้เราคัดลอกลิงก์ของ Razer Gold ครับผม กลับมาที่หน้าเว็บเติม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เลือกเกม WARZONE สอง ใส่ลิงก์ Razer Gold จากนั้นกดเช็คราคา แล้วกดยืนยันการสั่งซื้อ แค่นี้ก็เติมเกมได้ง่ายๆนะครับผม แล้วท่านผู้ชมคนไหนที่อยากเติมเกมแล้วตามมาจากช่องผม ให้ใช้โค้ด thisnewz จะได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่เกี่ยวกับ WARZONE สอง ทั้งหมดเลยนะครับผม อย่าลืมนะผม เติมเกมออนไลน์ต้องที่นี่ครับผม เติม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช มาครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู setting กัน อ่า ขั้นแรกเดี๋ยวผมบอกวิธีเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า วิธีให้มันแสดงโชว์ FPS นะ ให้ทุกคนคลิก setting ฮะ แล้วมันจะมีตรงนี้ให้เราค้นหาพิมพ์ว่า อ่า telemetry นะผม T E L E นี่ แล้วเราจะเจอนี่ telemetry กดเข้าไปฮะ แล้วก็ตรงนี้ให้กด show more อ่า แล้วมันจะมีให้เราเลือกครับผม มาตรงนี้ก่อน เปลี่ยนตรงนี้เป็น custom ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะโชว์อันไหน อันนี้ก็คือเปิดแสดง FPS อันนี้ก็คือโชว์ ping ผมจะโชว์แค่ สอง อย่างนี้พอ เพื่อไม่ให้มันเกะกะบนขอบจอด้านบนฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากราฟิกกันเลย เข้าไปที่กราฟิกเลยฮะ Display อันนี้ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ แต่ผมจะมาปรับตรงนี้ ดัน frame rate ขึ้นไป สองร้อย ฮะ เราจะได้ดูได้ว่าเวลา frame rate เราวิ่งจริงๆอ่ะ มันได้เท่าไหร่ แต่มันไม่ถึง สองร้อย อยู่แล้วฮะ แต่แค่อยากรู้ว่ามันจะวิ่งไปถึงแค่ไหน โอเค ต่อมาครับผมมาดู Quality มา อันนี้คือการตั้งค่าเดิมเลยที่ผม setting ไว้ ใช้อันนี้ ใช้ Upscale เป็นตัวนี้ Anti Aliasing เป็นอันนี้ แล้วก็เนี่ยค่าอะไรพวกนี้เป็นเหมือนเดิมหมดเลยฮะ แต่ที่ผมจะเปลี่ยนหลักๆ จะมีแค่ Upscale ครับผม Upscale แล้วก็จะมาเปลี่ยน Texture ลงนิดหน่อย แค่นั้นเลยฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะช่วย boost FPS ขึ้นมาได้หรือเปล่านะ เรามาดู frame rate เดิมๆ เมื่อกี้ลงไปถึง เจ็ดสิบ เลยนะนะเจ็ดสิบ แปดสิบ ฮะ ตอนนี้ผมอัดหน้าจอไปด้วยมันก็จะยิ่งลดลงไปอีก เพราะมันกินทรัพยากรของการ์ดจอนะ มาเข้าไป setting กราฟิกฮะ อันแรกเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยผม ตอนแรกผมไม่กล้าเปลี่ยนไปยุ่งกับไอ้พวกข้างล่างเนี่ย จะใช้แค่อันนี้ มันมีพวกนี้ใช่ไหม เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรไงตอนแรกอะเพราะผมใช้การ์ดจอ NVIDIA ผมก็เลยจะลองแค่ไอ้คำที่มันมีว่า NVIDIA เนี่ยฮะ แล้วก็จะใช้ Intel Intel นี่ก็จะเป็นของ ซี พี ยู นะ ปรากฏว่ากิน ซี พี ยู ไปเยอะเลยฮะ ก็เลยลองมาใช้ เอ เอ็ม ดี ดูฮะ เอฟ เอส อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ นี่นะ มันจะมี สอง ตัวนะผม แต่ผมว่าผมลองตัวนี้แล้วมันโอเคกว่าฮะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น เอฟ เอส อาร์ นี่นะ จึ๊บ พอเราเปลี่ยนไป แล้วก็มันจะมี show more ตรงนี้ฮะ กดเข้าไป เปลี่ยนตรงนี้เราจะเอาตรงไหนก็ได้นะ ถ้ายิ่ง Quality สมมุติเราเลือก Ultra Quality Frame Rate มันก็จะน้อยฮะ แต่ถ้าเราปรับมาเป็น Performance Frame Rate มันก็จะเพิ่มขึ้นให้เราได้ครับผม แล้วก็ Anti Aliasing Quality อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสัก normal ก็ได้ฮะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นอันไหนก็ได้นะ ไอตัวนี้ใช้เหมือนเดิมฮะ จะเปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม ทู เอ็กซ์ ก็ได้ อันนี้ผมก็ลองแล้ว แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นอันเนี้ยคือมันจะทำให้ภาพดูเบลอหน่อยๆ แล้วก็นี่เลย texture resolution ผมปรับลงมาเป็น low ฮะ เดี๋ยวเราลอง apply ดูก่อนนะ ฟึบ จึ๊บ ขึ้นไหม นี่ครับผม ขึ้นไปร้อยแล้วนะเมื่อกี้ สามารถขึ้นไปได้ถึงร้อยแต่ภาพมันจะเบลอนิดนึงนะครับผม นะเมื่อกี้ขึ้นไปร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสามแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนนะเราลองมาปรับไอ้นี่อีก เป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง อ่ะเทียบกันระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดหนึ่ง นะฮะ ปึ๊บ นี่ frame rate ขึ้นไปร้อยแล้วนะ ขึ้นไปเก้าสิบ ร้อยแล้วฮะ แล้วถ้ายิ่งคือไม่ได้อัดคลิปไปด้วยคือมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเห็นไหมทุกคน ขึ้นไปถึงร้อยสิบเลยเมื่อกี้อ่ะเราลองขยับดู เนี่ยมันก็ยังอยู่เก้าสิบ ร้อยนะผม แล้วถ้าไปเล่นด่านไหนที่เป็นตอนกลางคืนนะ ผมบอกเลยขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเลยเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกันให้ดูผมจะลองเข้าด่านที่เป็นตอนกลางคืนให้ผู้ชมดูนะฮะไปเดี๋ยวเราลองไปดู โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับด่านที่เป็นอาตอนกลางคืนแล้วนะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันท่านผู้ชมเห็น frame rate ไหม ขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเลยนะครับผม อันนี้อยู่ด้านนอกเดี๋ยวลองไปที่มันมีเปลวไฟวิ่งนะ อ่ะก็ยังอยู่ที่ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบกว่าร้อยห้าสิบอันนี้จะเป็นตัว เอฟ เอส อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวเราลองมาปรับเป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ดูฮะอ่ะอันนี้จะเป็นตัว สองจุดหนึ่ง นะก็โชว์มอตรงนี้เอาเป็น Quality หรือเอาเป็น Balance ดูอ่ะ ชึบ ได้เท่าไหร่ นี่ฮะมันอยู่ที่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเหมือนเดิม แต่ไอตัว หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะมันจะเพิ่มเฟรมเยอะขึ้นครับผมแต่ภาพมันจะค่อนข้างเบลอ ไอตัว สองจุดหนึ่ง เฟรมจะไม่เพิ่มเท่า หนึ่งจุดศูนย์ แต่ภาพจะชัดฮะแล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหนนะก็ลองไปตั้งค่าดูฮะเห็นไหม ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเดี๋ยวลองวิ่งดู อ่ะวิ่งมาดูหลายๆจุดฮะนี่มันก็อยู่ที่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเลย โอ้โหอย่างแจ่มครับผมอันนี้แค่ภายนอกอาคารนะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในอาคารดูชึบอ่ะ อยู่นิ่งๆดิ frame rate ได้เท่าไหร่ นี่ฮะร้อยสี่สิบเลยโอเคเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองหันดูอ่ะไปตรงที่มีแสง โอ้ขึ้นไปร้อยห้าสิบเลยฮะ ถึงไหมถึงร้อยหกสิบได้ไหมเดี๋ยวลองดูสิ ได้หรือเปล่า โอ้แต่ขึ้นขึ้นหลักร้อยนี่ก็โอเคแล้วครับผม นี่ชิวๆเลยฮะท่านผู้ชม เวลาเราเล่นภาพเราก็จะ smooth ก็จะลื่นขึ้นฮะเวลา frame rate มันเพิ่มขึ้นนะ เมื่อก่อนผมเคยบอกว่าผมไม่ซีเรียสกับ frame rate ใช่ไหมฮะแต่พอมาอัปเดต season ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ผมเริ่มซีเรียสแล้วฮะ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันกระตุกครับผมที่เมื่อก่อนผมไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่กระตุกฮะแต่เดี๋ยวนี้มันกระตุกขึ้นมาเรื่อยๆฮะต้องมาซีเรียสกับเฟรมแล้ว โอเคท่านผู้ชมคนไหนที่เจอปัญหาแบบนี้ลองเอาไปทำตามดูนะฮะผมเผื่อจะช่วยแก้ปัญหาของท่านผู้ชมได้และก็ต้องบอกกันว่า ผมใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ของค่ายเขียวนะฮะ ค่ายแดงไม่รู้ว่าจะปรับแบบนี้ได้ไหมแต่ค่ายแดงก็น่าจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะมีหัวข้อให้ปรับอยู่แล้วนะเพราะว่าไอ้ตรงที่ผมปรับมันก็เป็นหัวข้อของ เอ เอ็ม ดี เนาะ โอเคครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ เออ ที่จริงคลิปนี้เนี่ย ผมจะตั้งใจว่าผมจะไปสำรวจ map ใหม่นะเนี่ย ผมจะทำคลิปสำรวจ map ใหม่ แต่ปรากฏว่านั่นแหละครับ frame rate ร่วงกระจายเลยก็เลยมาทำคลิปอัปเดต setting ดีกว่า โอเค เอาไว้เจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ